ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ สวัสดีคนดู สวัสดีคนนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ ampmypluto เรามาเจอกันที่ Minecraft อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทัวร์นรกฮะ ไปดูฮะว่านรกของเราจะเป็นยังไง เป็นเป็ดเหรอ
เขาคือบุรุษผู้กำเนิดจากน้ำอควาแมน
เอาข้อแมน เอาข้อแมนทำเป็นเป็ดเหรอ
<laughs> ก็คือกษัตริย์อาเธอร์ยามินยามินมาแล้ว
และวันนี้หมูหมีได้มาแอบทำประตูเพื่อไปสู่นรกให้กับเราค่ะ สวยไหมคะ
เอ้ยผมไปแอบทำมาสวยงามมาก
สวยไหมคะ ว้าเออ
เอ้ย นี่ตรงรอบๆนี้น่าเปลี่ยนกรอบไหมเป็นกรอบไม้ไหม
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ดีไหมเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาไม้ใน Nether ไงไม้ Nether ก็สวยเหมือนกันนะมิ
จัดไป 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 จัดไป
จะไป
จัดไป
เขาทำขวานเพชรไว้แล้วมิ
เฮ้ยมียังไม่มีเลย
อ่ะแล้วก็บอมแล้วมิ
วู
วันนี้เราจะไปนรกกัน
้ ใช่ปุ๊ปีดูต้นไม้นี่ซากุระมีไฟด้วยนะ ตอนคืนสวยมาก
ไอ้ก็สวยข้างบนนี้ต้องมีอะไรอีกแน่เลยแบบทำอะไรดีข้างบนนี้
ค่อยว่ากัน ยังไม่รู้ปะ
อันนี้ไงปลูกอันนี้ไงอะไรวะ ปลูก Nether wart ไงอยู่ในนรกก็มีต้องไปเอาที่ปราสาท
อ๋อ โอเค ได้ ไปไปเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึง
ฮะ
ไม่ได้ว่ะเขาต้องเอายานพาหนะที่แข็งแกร่งสุดไปด้วย
อะไรอ่ะ หมูเหรอ เราจะขี่หมูไปนรกกับปี น้องจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่เขาเขาคิดไว้แล้วว่าน้องต้องไปด้วย
โอเค โอเค งั้นเอาน้องไปด้วยนะ
<laughs> ไอ้น้องใจเย็น เก็บเชือกไว้ก่อนอืมเชือกจะเก็บเชือกไว้ให้ละ ไปกันมิ
มีเอา มีเอาเชือกไปด้วย
เราจะหมูไปนรกกัน
<laughs> เอาหมูไปนรกกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวเขาปิดประตูบ้านก่อนโอเค ไอ้น้องน้องไปไหน
<laughs> น้องดีตามมีมาแล้ว น้องตามผังกับมีมา
เอ้ย น้อง <laughs> อืมตามมาไปเลยพี่ไปลุย
<laughs>
<laughs> นิ่งโอเคไปแล้วต้องเอาไป
เอาปีปี โอเค
มีต้องมีต้องมองขอบโอเคโอ้ยมีไม้แดง
เฮ้ยโคตรเท่
โอ้ยมีเหวด้วยว่ะมี
นั่นน่ะดิ อยู่ตรงเหวพอดีเลยเนี่ยเฮ้ยโคตรเซ็งโคตรเจ๋ง
ได้ ลงมาเลยปะล่ะ
หมู หมูจะไม่ทำเราตายถูกไหม
<laughs> หมูจะทำเราตายพี่
จริงเหรอ พี่อยู่ไหนอะ
ลงมาชั้นหนึ่งแล้วพี่ <laughs> เขาแย่แล้ว
พี่
ไม่
พี่ลงมาแล้ว พี่ลงมาแล้ว พี่ พี่ลงมาแล้ว
โอ้ย คุณพุตา
พี่ พี่ พี่ลงมาแล้วพี่
ก็ลงมาแล้วเหมือนกันไม่อยู่ไหน
ยังไม่ได้ลงไม่กล้าลงกลัว
ก็ลงมาแล้วพี่ โอ้ยนู่นมีไปไปไปชนชนะกับหมูป่ากันด้วยแบบนี้ เย้ยโอ้ยโอ้ย อย่าทำคุณพุตา ไม่จะตาย
หมูตายแล้วหมูตายแล้วหมูหมูยักษ์ตายแล้ว มีขออนุญาตเก็บหมูก่อน มีว่า
ไม่น่าคุโรบุตะ
มีต้องเก็บหมูนะปีนะ
ได้เหรอ
เออปีโอ๊ยมันขึ้น
เขาเชื่อมั่นในคุโรบุตะ
มีขึ้นมาอีกแล้ว
เอ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย อืมฆ่าทิ้งเลยเหมือนได้
ปีเราเอาน้องแขวนโอ๊ยปีมันมาอีกแล้วปีมันมาอีกแล้วมันจะมาฆ่าน้องเรา
เดี๋ยวนะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เขาโคดินเลยเราปิดผนึกคุโรบุตะที่นี่กันดีกว่ามิ
ได้
เพื่อความปลอดภัย น้องคงบอกว่ามึงเอากูมาทำไม <laughs> มีขังน้องเลยอ้าวน้องเลยขึ้นเลย <laughs> น้องเลยเลยบล็อก โอ้ยอ้อ อย่าฉันจะปกป้องคุโรบุตะ มีช่วยด้วย
ปีขังเออปีน้องเข้ามาน้องออกมาน้องออกมา พี่จัดการขังน้องก่อน
นั่นเลยขังน้องเลย
อ่ะได้ยังน้องเข้าไปยัง
เข้ามาน้อง
ปีออกมา
อีกตัวหนึ่งเข้ามาอย่าง
เข้าไปแล้ว
ฮึบปิดเย้คุโรตะปลอดภัย เราปักเสาไว้ด้วยว่าคุโรตะอยู่ตรงนี้นะ <laughs> เราเอาน้องมาใหม่มามี
นั่นน่ะดีพี่เอาน้องมาตาย
<laughs> ไม่อ๋อไม่ครับพี่
อ๋อ
เอ๊ะอันนี้มันไม่ใช่คุโรตะแต่มันคือ
มันคือสัตว์
ทาโกยากิ
ที่เราจะฆ่ามันยังไงล่ะ
คือทาโกยากิคุง
พี่ไม่อยากได้บล็อกไอเนี้ยบล็อกไฟส้มๆอ่ะปีขุดได้เลยปะใช้อะไรขุด
อันนี้ยังมีเอ้ย ขุดได้ขุดได้น่าจะต้องใช้ ใช้อะไรวะ
เออ
เออเออใช้อะไรวะ
ใช้อะไร
อะไรก็ได้มั้งเพราะว่ามันมันออกง่ายอยู่แล้ว
อ๋อ ที่ที่ตีมาเหรอ
อ่าที่ขวานั่นแหละมั้ง ไม่ไม่ใช่ไม้แดงนี่นาเป็นไม้ชมพู
เฮ้ยเอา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 
แบบชมพูเข้มๆอ่ะไม่มีไม้แดงเหรอเนี่ยเขาทำผิดเหรอเนี่ย
เอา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 
โอเคเอาอยู่ดีนะ
เอาอยู่เลย ช่วยขุดเลยไม้ม่วงเป็นไม้ม่วงไม้ม่วง ปีหมูป่ามาอีกแล้ว
มันจะเกิดตรง ปลาแดงพอดีหรือว่ามันหมูป่าเราจะเอาไปทำคุโรบุตะกินกันคืนนี้
มันหนีไปแล้ว โอ้ยปีสัตว์ประหลาดถือดาบ
โอ้ยตัวนี้อย่าไปตีมันนะมิถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็จะไม่ทำอะไรเรา
อ๋อโอเค โอเคเกือบตีแล้วไหมล่ะ
เราต้องทำทางกลับดีๆแล้วแบบนี้ทางกลับอยู่ข้างบนว่ะเดี๋ยวเรากลับไม่ได้
จริงค่ะจริง
<laughs> ไหวไหม
ไวจังเลยอ่ะ
นี่คือพลังของ พลังของ pickaxe เขายังไงล่ะ
เฮ้ยพี่พี่โคตรเท่
เดี๋ยวนี้ก็ทำได้นะแต่เขาไม่มี fortune อ่ะเขาอยากให้มีเก็บไว้ตัดขุดของดีๆอันนี้ของเขาเออนี่ไงมีมี
อันนี้อะไรเนี่ย
fortune ขุดเลยควอตเนี่ย
โอเคไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้างบนก็มีนะ
โอ้ยเกือบตกเหวโอ้มันเกเดเก้
โอ้โหดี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 
ไหนข้างบนอยู่ไหน
นั่นนั่นนั่น
อ๋อโอเคเจอละ
ฮึบ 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 จบ เอ๋ใบ โอเคไปเราลงไป เราจะลงเราจะขึ้นเดี๋ยว
เอาไงก็ได้
เอ้ย บูบ้า อ้า โอ้ยโลกกันไม่อยู่แล้วเนี่ย จะไม่รู้ต้องไปทางไหนแล้วเราตรงมาข้างบนกันไหม
ได้
แต่ต้องใช้พลังแล้วป่ะ
เออ ช่วยของหมูฟิวเขาดี
<laughs>
<laughs> ยังเร็วยังเร็ว
รวดเร็วรวดเร็วว้า
ปี
ว รวดเร็วทันใจ
โอเค
<laughs> ไปแล้วไป <laughs> ความเร็วนั้นเป็นของปีศาจ ก็เลยไปซะเลย
<laughs>
<laughs> มาแล้ว
มีมาขุดไหมมาขุดอีกไหมมาขุดหน้ามีนี่มา
นั่นแหละตามมาละ
เฮ้ยเจอเจอทางออกแล้ว
เอ้ยสุดยอด
อืม อืมจุดให้
ยังเป็นม้าแดงอยู่เลยอะ เราอยากไปดินแดนอื่นบ้างแล้วอะ
มา
ไม้คงไม้เขียวอะ เอ้ยเจ้า เฮ้ย ไม่เราจะปราสาทแล้ว
ไหนไปสไลเลอร์เฮ้ย
นี่ปราสาทเนเธอร์
เฮ้ยทำไมเราเจอไวจัง เราลงเราลงไปได้เลยปะเนี่ยโอ้ยลงแบบนี้เราจะตายนะ
จริง ตรง น่าจะมันสูงมากเลยเราหัก
<laughs> เราต่อบล็อกลงไปดีกว่าไหมบันไดไงไปบันไดลงไปเลย
โอเค
โอ๊ย
เขาคุยบอกก่อนเอ้ยอย่าอย่ามึงรู้มึงจะส่งกูลงข้างล่าง <laughs> มันจะส่ง เฮ้ยมันเวลามันใกล้ตายเป็นดีพี่แต่มันขี้ขลาด
มันจะฆ่ามันไงหนีไม่ได้หรอก นี่เป็นยังไงล่ะปี
โคตรโหดเลย
ไม่ได้หนีหรอก
เขาจะต่อครับยังไงเดี๋ยววะ
เป็นบันไดตึ๊ด
เฮ้ย
เป็นบันไดลงไปเลย
ไม่ เขาร้อนรุ่มป่ะ
เฮ้ยปีมันกำลังปล่อยไฟมาอีกใช่ไหมน่ะ
ใช่มันช้าไปแล้วป่ะ
โอ๊ยปีไงอะปี
ไม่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 ทำไงดีไม่มีธนูไม่มีธนู
เราเราต้อง
เราไปหาทางลงทางอื่นกันพี่
โอเคโอเค
โอ้มีดูข้างล่างเลยสิ มีอยู่กับเขาหรือเปล่า
ไม่เห็นปีเลยไม่รู้ปีอยู่ไหนอ๋อเห็นละ
นี่ไงมีดูดิดูกระโดดกระโหลกดำสามตัวสี่ตัว
โอ้ ยปีมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ยังอีกอ่ะ
ยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดปี
เฮ้ยมีเขาอยากลงไปเลยว่ะเอ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยปีลงทางนี้ได้
เออทางนี้ทางนี้น่าจะดีว่ะ
นี่นี่ทางนี้ต่อกันเลยเนี่ยไปลงเลย
เออนี่เดี๋ยวขุดขึ้นมาหน่อย
เออ
เออ เดี๋ยวนะขุดหน่อย
นี่คงจะตายแล้วจะตายอีกอยู่เนี่ย
นี่ไง เราปักไว้ว่านี่คือทาง ขึ้นของเรา โจมตีบุกปราสาทมี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยา อ้าวไม่ <laughs> ไฟระบาย
ปี ปี แม่งไอ้อ้วนนี่แม่งเตะเราตกลงมาเลยพี่
เอามามี บุกปราสาท
พี่มันเตะเราตกลงมาเลย นี่กัน
เฮ้ยมีมาใส่กอทองแล้ววันรอบเนี้ย
โอ๊ย
มีไอ้ตัวนั้นมันพ่นไฟใส่ ยา
ไป ไปลุยปีลุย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 เอาเอาเอาให้มันลงไปเอาให้มันลงไปเอาให้มันลงไปเออ
ลงไปลงไปลงไป ลงไปเลย
โอ้โหมีโดนไฟอีกแล้วปีมีโดนไฟอีกแล้วปี ปีแล้วคุณลงมาเลยได้ไหมเนี่ยลงไปที่ไหนได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่นี่ลงข้างล่างนี่ก็ได้ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ลงดีๆนะฮึบ โอเค
โอเค
เข้ามาข้างในแล้วเอาไปไปแล้ว กล่องสมบัติแบบนี้ดาบทองแบบนี้
เฮ้ย
ดาบทองกับอานม้ามา
เฮ้ยเฮ้ยอามาเหมือนกัน
อู้ ขโมยเลยไหมเอากล่องมาด้วย
<laughs>
อืมเครียดครับ ลุยเลยลุยเลย อะไรวะอ๋อตกใจมั้งต้นไม้ต้นไม้เอ้ยนี่ในทวารมีนี่ไง
เอาเลยเอาเลยมา
เนี่ยไอ้ที่ปลูกปลูกเนี่ยไอ้นี้ไม่เกี่ยว
โอเค
เอาดินเอาขุดดินไปด้วยดิเนี่ยดินที่มันปลูกเนี่ย
เดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคได้เลย
จับจุบจับ นี่มันต้องใช้นี่โชเวลหน่อยมันเป็นมันเป็นดิน
โอเคไม่ไม่มี
มันมันมันถือว่าเป็นดิน
พี่ไม่ของอีกแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
มีไม่มีโชเวลอ่ะ
ฮะต้องใช้โชเวลเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่บีบีบอกให้มีขุดผักอ่ะ
อ๋อเขาขุดไปแล้วอ้าว มีเก็บอะไรใช่ไหม
เก็บไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นกระดูกดำใช่ไหมเขามองไม่เห็น <laughs> มืดจังเลย เอ้ย
เฮ้ยตายอย่างไวตายอย่างไว
เขาเป็นเขาติดเชื้อเลือดเขาดำแล้ว
มีก็ติดเชื้อมีก็ติดเชื้อ
เขาเป็นไอ้เลือดดำแล้ว
เออมีไม่ได้ติดเชื้อพี่มีมีไม่ติดเชื้อ
<laughs> มีคิดเองอ่ะ
อืมคิดตัวเอง
นี่ไปต่อได้ปะเนี่ย เฮ้ยเสียงมันมีลาวากระโดดกับแบบเออทำไมอ๋อตกใจทำไมมันสว่าง
มีจุดไฟให้ <laughs> เหมือนมีเสียงอะไรเลยอะปีมันพ่นไฟใส่เราหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละมันมีจริงๆแหละ ทำไมโอ้ไม่ <laughs> มันกระโดดอยู่
ฮะ
มันกระโดดอยู่ข้างนอกนะ
ตัวอะไรเนี่ย
มากมากอ้าว มีจัดการมัน
ไหนอยู่ไหน
มีออกไปจัดการมันเลย
แตกมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
หรือมันแยกล่างได้ไหม
เอ้ย โอเคมันแตกแล้ว
โอ้ยมีระวังข้างล่างนะโอ้โหตกไปนี่เดซบองเล่
โอเคโอ้น่ากลัวจัง
เดี๋ยวเขาต้อง
ปิดหน่อย
ยังไงดีเออเดี๋ยวเขาไปทางนี้ ป่ะ เนี่ยเดินมารอบนอกปราสาทว่ะ
อ้าว
แล้วเราเข้าไปใหม่
โอเค <laughs> คุณ
<laughs> งงว่ะ งงกับตัวเอง ปราสาทนี้ทางมันเข้ายังไงวะ เอ้าและนั่นลาวาวะ เอ้างงเว้ยไม่งงงงงง
ไม่นะ
เนี่ยเนี่ยเข้ามาได้แล้ว โอ้ยเขาได้ยินเสียงคนไม่พอใจ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ก็บอกว่าได้ยินเสียงแต่ว่าไม่เจอ ไม่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ยแหละมีอย่าไปยุ่งกับมันเลย
โอเค
ไอตัวปล่อยไฟใส่หมีอ่ะ
เอาไม่เอาไม่ยุ่งหรอก
ห้างนี้เรามีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยไปดีกว่า
อ้าว
สำรวจข้างบนสำรวจข้างบน เราต้องไปหาจุดเกิดไอ้แท่งทองมาแล้วจะฆ่ามันเยอะๆเลยมิ
โอเค
สุดท้ายก็ต้องฆ่ามันอยู่ดีอะมิ
โอเค
ไอ้นั่นทางที่เราลงมานี่นะ แม่งไหนเดียวมิ นี่ก็ตัน
โอ้
เราดูข้างนอกมันมันย้ายใหญ่ <laughs> ไปเราเดินเดินมาไหนก็ตันวะ เออนี่ไงอันนี้อาจจะเป็นทางที่ถูกต้อง ขุดเลย โหมันโคตรกล้าของ ตั้ม นี่แล้วก็ขุดไปแล้วก็ทะลุไง <laughs>
<laughs> จะทะลุที่ที่เรามาหรือเปล่าเราปักไฟแล้ว
เขาว่าต้องกลับขึ้นไปว่ะทางนี้อาจจะตันแล้วเราไปลงทางอื่นกัน
โอเค
เอ้ย
อะไรอ่ะ
มาอยู่หน้ามาอยู่ข้างหน้าหน้ามาอยู่ข้างหน้าเราใช้ธนูของเขาเอง
จัดไปค่าบ้าน
นี่ไง
เย้พี่เก่งมาก
โอ้ยตายเลย
พี่โคตรเก่งเลยพี่โคตรเก่ง่เลย
ตายซะโง <laughs> ได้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  เอ้ยอ๋ออันนั้นตัวดีนั่นตัวดี เราไปมิดมิอย่าไปทำอะไรมัน
โอเค
โอ้ยมีสองตัวด้านหลัง สิบหกนาฬิกา
แอบเลยเออพี่
อ้า อ้า อ้ากินกัน กินเพื่อเพิ่มพลัง ไหนมาหาไปไหนแล้วอะ ก็ยิงไม่โดน
เฮ้ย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 
มันตายยัง
ยังอยู่ตั้งการบินอยู่ไกลๆเนี่ย
นี่ไงตายหนึ่งนี้
ปีมันมีอีกหลายตัวมากเลยพี่กลับมาเถอะค่ะขอร้องละ
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่กลับมาเถอะค่ะอย่าไปจะไปสู้กับมันเลยค่ะ
อ้าว โอเคโอเค ทำไมมันเยอะมากเลย
อืม
อยากฆ่ามันแบบนี้
ข้ามันมันอยู่ไกลอะดิ
นั่นน่ะสิ ตอนนี้มันทางที่ลงมาไหมแบบนี้
เออน่าดิ
เราต้องไปหาทางอื่นว่ะ
มันต้องลงไปอีกใช่ไหม
เราน่าต้องไปโซนอื่นของปราสาทว่ะ
อืม
เพราะมัน มันอยู่ ไปไงอ่ะ
ตกลงไปเลยได้ไหมโอ๊ยโอ๊ยปีมีจะตกโอ๊ยปี
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยมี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 ไปไหนแล้ว
มีโดนดันมาถึงตรงนี้ละ
เอ้ยมีมีกลับมาก่อนมีกลับมาก่อน
เหรอ
ใช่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 
กลับมาแล้ว
นี่ตายซะ ไปเราต้องขุดลงไปหามันมาครับว่า ประมาณนี้ก็ได้ อ๋อ
เออ เราจะตายกันหมด
ปุ๊บ ยิงโดนแบบว่า มันอยู่ไกลมากเลยเอ้ยโดนตายแล้ว
เฮ้ยโดนด้วย ปีแล้วมีกระดูกดำด้วย
เฮ้ยโจมตีที่เผลอ เราทำทางขึ้นก่อน นี่ทำมาไหน โอเค
แล้วไงต่อ
จากการกระดูกดำ นี่ต้องเป็นคนฆ่ามันด้วยดาบมันมันมีมีลูติ้งอ่ะนี่จะ drop หัวมันได้
โอเค
แต่เหมือนจะไม่ได้นะใช่ไหม
อือฮึเฮ้ยอันนี้ต้องตีปะ
ไม่ต้องตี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 ลูกนี่ ไอเหลี่ยมเอ้ย ไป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  อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน นี่จากการกระดูกดำ
เดี๋ยวจัดการเอง
เออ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 เฮ้ยเขาโดนเลย้
โอ ย
ไอ้มิ enemy spotted พร้อมยัง
ไหนอะไหนอะ
ด้านล่างนี่เลย
ไป
อย่า หนึ่งที มีรัดเลยสวยหนึ่งที โอ้โอ้จะตายจะตาย
เออมีใครจะตาย
โอ้
เอาปีมีตายได้ไงอะ
มีมีกินอาหารอ้าวเขาตาย
กินอาหารก็เลยตายเหรอ
ไม่มีมีไม่ได้กดตีแบบนี้จู่ๆก็กินอาหารมันยังไม่ตายเลยมิ
เอาเหรอ
ใช่
แล้วไม่เห็นจะได้หัวมันมาเลย
มันทางที่เราลงไปหรือเปล่าวะ อ๋อใช่ทางนี้เรามาแล้วเม
โอเค
เฮ้ยกระดูกดำพี่ลุย
ลุย
Enemy spotted นี่ธนูเข้าไปก่อนธนูเข้าไปก่อน เขาสนับสนุนระยะไกลพี่
โอ้ยมีโดนอะไรติดพิษเหรอ
ใช่มันไม่โดนพิษของสเกลตี้อ่ะ ไม่มีโคโทนเลย
มันจะตายละ
ไม่ทำได้ปะ มียังโดบแล้ว เราไปข้างล่างกันดีกว่า นี่ตรงนี้ไม่ทางลง โอ้ยนู่นไงปราสาทยาวไปยันนู่นเลยมิ
โอเค
เราลงทางนี้กันมินี่นี่นี่
โอเค
นี่นะ นี่นะขึ้นมาไม่ได้สิ
เฮ้ยมีตัวหนึ่งตรงนี้
ถ้าเลยมีข้ามมันมีข้ามมัน สวย ไอ้มีกระโหลกดำนี่นะ อยู่นอกนั่นจะเอามันเข้ามาเองมี
อะไร
มีมีเตรียมดาบไปบอม เรียบร้อยสุดยอด
ไปเราขึ้นทางนี้ต่อ เฮ้ย วิ่งดับมา
โอ้ยสองตัวโอ้ โอ้ โอเค เกือบตายเออ
อะ บี้
<laughs> เกือบตายไม่มีจริง <laughs> เมื่อกี้แค่แค่เราเล่นนะมีความจริงแล้วเขาตาย
<laughs>
นี่ข้างนอกมีสเกลตันว่ะลุยเลย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหน ไอหมูไอหมูไอหมู
อ่ะเมื่อกี้มันเดินมา มือหมูหมูเข้าไม่ได้หรอกมั้ง เพราะว่าหมูมันอ้วนมี มีโหดมาก ได้อะไรไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่มีอะไรไหมเฮ้ยทางนี้ยังไม่ได้มา ออกมาข้างนอกว่ะ สำรวจสำรวจสำรวจ โอ้ยปราสาทยิ่งใหญ่นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เจอแล้วกงเกิดไอ้นี่
ขามันปี้
รอให้มันยิงก่อน
โอ
โดน้ได้ไงเนี่ย
ไปฟันมันเลยได้ไหมเนี่ย จะฆ่าโคมันปะ
เออ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เพราะเราต้องให้มันเกิดนะมีเราจะได้ฆ่ามันเพื่อแท่งทอง
อ๋อโอเคงั้นเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อฆ่ามันใช่ปะ
ใช่แท่งทองเราต้องใช้ไว้ไปนี่ไง ดีเอ็นไง
ปีมาแล้วปี
อันนี้มันเกิดแล้ว โอ้ย อ๋อ
ตาย
ตายซะ
ดับไฟกันดับไฟกัน
ไฟดับไฟดับไฟ
ลองเกิดปุ๊บฟันเลยเกิดปุ๊บฟันปั๊บเกิดปั๊บฟันปุ๊บ
ใช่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 เก็บฟันเลย
เกิดปุ๊บปุ๊บฟันปั๊บปั๊บเกิดปั๊บปั๊บฟันปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหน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 
<laughs> ยัง
มาแล้วมาแล้วไหม เออเอ้ยนี่มีต้องเป็นคนฆ่าว่ะมีจะได้ looting ของเยอะๆน่าใช่นะ
โอเค ได้
เขายังไม่เขายังไม่ looting เลย
นี่ล็อกใกล้ๆเลยปีเอาไปป่ะปีเอานี้ไปป่ะล่ะเผื่อปีจะได้
ไม่เอาให้มันมีดีกว่ามันมีเก่ง
เฮ้ย เก่งมาแล้วมาแล้วไฟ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 มันวนใหญ่แล้ว
มันมาเลย <laughs> มันเลยไปมาแล้วสิ
กลัวแล้วล่ะ
กลัวดิ
มาแล้วมาแล้วได้ไงหมุนมาแล้วปิ๊ก
โอ้ยเดี๋ยวมันมาหลายตัว เป็นไง
โอ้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 มีอีกตัวหนึ่ง โอเค
โอ้ เขาเกือบตายพี่
โอเค
ไปกันที่นี่กันดีกว่าพอละ <laughs> ไว้เราจะไปดีเอ็นค่อยมาเอาแล้วกัน <laughs> สำรวจจะไปดีกว่า
โอเค
นี่นี่เขาว่าถ้าเกิดว่าเอาทองให้มันมันจะให้ของเรากลับมาด้วยนะ
เอาทีลอง
ลองดูไหม
อ่ะ
เอ้ยนาย ฮึบ เอ้ยเนี่ยมันมาแล้ว มันการพิจารณาอยู่ว่าทองอันนี้กี่บาทดี
ปี
<laughs> มันให้อัพมันให้ obsidian กลับมา
เย้เห็นแล้ว
<laughs> ทองก็หมดแล้วมีมีไหม
ไม่มีไม่มีทองในตัวเลย
เขาไปขุดมาเมื่อกี้ได้โอเคไม่เป็นไร เนี่ย ทะลุแล้วเย้
เย้ได้ปลาเขียวแล้ว
อืมกดเลย ว่าแต่เราได้ไม้แดงไปเยอะอย่างก็ไม่รู้นะแต่มันได้เอาไม้แดงอยู่ใกล้เราไม้เขียวไปเยอะแล้วกัน
ใช่
ทะลุมาแล้วแต่ก็ยังเป็นป่าแดงอยู่อ่ะ เฮ้ยข้างล่างนั่นอะไรกันมีแต่ เอ้ยผมไม่อ้าวมีอยู่ไหน
อืมอยู่หน้าปีเนี่ย
อ่านี่ข้างหน้าเป็นอะไรไม่รู้มีไฟสีฟ้าด้วย
ต้องไปดูไหม
ไปมาดูกันนี่เราจะไปแบบนี้
ได้ต่อ
เจ็บ เจ็บ เฮ้ยเดี๋ยวตั้งนี้
แล้วลงไงอ่ะ
ลงอย่างนี้ไง
เฮ้ย
อ๋อจะตาย <laughs> นี่ไม่รอเขาก็จะต่อบันไดขึ้นไปเมื่อกี้
อ้าว
<laughs>
ก็มีออกมาช่วยอ่ะ
เฮ้ยมัน มันหนืดไหมตรงนี้มันเป็นทรายวิญญาณไหมมันดูดวิญญาณเราอยู่
อ๋อ โอ้ ลงไปเลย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 
ลง ลงมาเลย โว้โว้โว้มีระวังนั้นด้วยช่างมัน
ปีขึ้นมา
ไม่ได้ตาย
กิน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 
แม่ แม่
กินกิน
เออกินเต็มแล้ว
ขึ้นมา
กินเต็มแล้ว
ไม่ทำไงเนี่ยไม่มีน้ำ
อ่า ตายอยู่ดี มีสิ่งที่เรียกว่า Netherite ไงมีแล้วก็ลาวาไง ไปทางนู้นไปทางนู้น
ปี ปีปีปีทำไมปีปีลงมาข้างล่างปีช่วยปีด้วยเถอะขอร้อง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอปิดก็ปิดก็ปิดแล้วแม่
ปิดยัง
แม่
ปีปีไม่แบบนี้ไม่ได้เรียก่ว่าปิดแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าปิด
แม คือเขาปิดแล้วแต่มันไหลลงไป เขาคุณลงไปช่วยพี่คุณลงไปช่วย มีมาทางนี้
ทางนี้อะไรเราปีขุดมาใส่บีโอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เรากำลังจะตายกันหมด
นี่ก็จะตายแล้วค่ะ
โอเคมีก็ตายค่ะปีมีคุณมาใส่บีค่ะ
มีเขาเจอ Netherite แล้วด้วยนะไม่อยากจะโม้
แล้วปีคุณลงมาทำไมคะ
ก็มูมีไม่ยอมคนหนี
โอ้มีจะหนีแล้วมีก็จะขึ้นอีกทางหนึ่งเราปีก็มาขุดใส่บี
เราต้องไปรับคุณโรตากลับบ้านไหม
คือต้องรับเขารู้ปตะกมาด้วย
<laughs> โอเคงั้นเราไปรับคุณโรตากลับบ้านกันดีกว่า
โอเค
บู๊มาแล้ว เดี๋ยวลงไปพาคุโรตากลับขึ้นมากันดีกว่า คุโรบุตะนี่ไงคุโรบุตะอยู่ในนี้
เอ๊ะเดินตรงนี้จะไม่ตกใช่ไหม น่ากลัวจัง
คุโรบุตะออกมาแล้วพี่ ขี่แล้ว นี่ขี่แล้ว
เอ้ย เออ
ไม่เป็นไร
คุณลูกตาเป็นอะไรไม่รู้
ขวดติดอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันขึ้นมาแล้วมีมีขึ้นมายัง
คือเวลาตามตุปีมาละ
โอเค มาแล้วเย้คุโรบุตะกลับมาแล้ว
<laughs> คุณลูกตากลับบ้าน
คุโรบุตะกลับมาแล้ว
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเอาแล้วเชือก
เข้าบ้านเลย
เชือกอยู่ไหนวะเนี่ย
ช่วยอยู่ในบ้าน
สองอันเลยเหรอ
ได้ เย้เราตาถึงบ้านแล้วไปผจญภัยมาเป็นไงบ้าง
อืม
<laughs> แต่มึงจะพากูไปอีกเนี่ย
อืม
จะหนีไปไหนมานี่เลย
<laughs> นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอพักก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกท่าน
ครับ บ๊ายบาย
<laughs> น่ารัก
ไอแอมอควาแมน
ไอแมนอะควาแอม
บุรุษผู้กำเนิดจากน้ำ
คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ